เข้ามาติดตามช้างป่าแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็มาจุด ทางช้างออกนะครับเดี๋ยว รอถ่ายอยู่ข้างนอกนี่นะครับ
อยู่ในป่ายางหรือเปล่า
พี่พาย
โอ้
อารมณ์ดีอารมณ์ดี มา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 
ทักทายละทักทายละ เจ้าไข่นะครับผม เจอเขาแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้วเข้าไปข้างในแล้ว กินปาล์มอยู่ ช้อปปิ้งอยู่
อุ้ยไปไหนแล้วเนี่ยไข่มาเลี้ยงเนี่ย
ไข่มาตัวเดียว เจ้าไข่ยังอยู่นะครับอยู่ที่ซอยชำญานะครับ
ไม่มัวมาแล้วเหรอ
ไปเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราค่อย เวียนทางนี้ ดันออก ไป
ข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม
เดี๋ยว
น้อยมืดหน่อย
น้าอยู่ทางนี้ก็ได้เดี๋ยวอยู่บนนี้ก็ได้ปลอดภัยเดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยวผมจะไปรอบทางนี้
ครับ ครับ
เอาดัน
นายลม
ขึ้นข้างบน
นะลม
นายลมเดี๋ยวถ้าออกมาครบ5 ตัวเดี๋ยวออกไปบอกแล้วนะ เดี๋ยวผมจะอ้อมทางนู้น
อ้อมไปฝั่งโน้นผลักดันมาทางนี้ เราขึ้นที่สูง
เอ๊ะอยู่แถวนี้
เนี่ยจะตรงหินเนี่ยได้พอดี
แล้วกล้องอยู่แถวนี้ก็ปลอดภัย
ครับผม
มางูมา
ไอ้หมูมาแล้ว
มา
มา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 
มามา
โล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 
จะหมูกินอยู่กินอยู่ กินอยู่ มาแล้วมาสองแล้ว แม่หมูใช่ไหม แม่หมูกับเจ้าลูกหมู แม่หมูคือเป็นแม่เขานะครับแม่เจ้าลูกหมู มาแล้วออกมาโชว์ตัวแล้วจ้า ออกมาโชว์ตัวแล้ว มาเข้ามาในเฟรมแล้ว
มามามา เออมามามาทางนี้เลย
เนี่ย
มา ลงมา เออทางนี้ทางนี้ทางนี้
กินกินกิน
สองตัวไม่พี่
เขากินอยู่
สองตัว
อ้าวทางโน้นเดินกำลังเดินมาปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะมาแล้ว ดึงแล้ว ถ่าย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 เก็บไว้ กิน
อันนี้ดึง ทางฟาร์ม
มาแพ็คคู่นะแม่ลูกนะครับ แม่หมูลูกหมู
โอ้แพ็คคูไม่รู้ อยู่มู่ครับ
แม่หมู ตอนนี้มาสองตัวแล้วครับ แม่หมูกับพี่ไฟ
เห็นยังเห็นยัง มาแล้วด่วนด่วน อุปกรณ์เยอะเกิน
ครับ โอ้ชัดเลยชัดเลย
ไปทางไหนแม่ แม่ มาเนี้ย
ช้างออกเลยนะ
แม่หมู แม่หมู
อ้วนท้วนสมบูรณ์
ไปไหนอ่ะ เนี่ย ลงมาทางเนี้ย มา
จะเดินไปไหนอยู่ล่ะแม่
เราไปไม่ได้เรายังไปไม่ได้ช่วย
ฮะ
ยังไปไม่ได้
เขาให้อยู่นี่เขาให้มาข้ามนี้
อ๋อ
เราต้องอยู่ที่สูง
เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวเขาผลักดันอยู่
ถ้าผลักดันอยู่
อ๋อ
เนี่ย
เข้าใจหลงหลานใช่ไหม
นี่มาอยู่ตรงนี้มาอยู่มุมนี้ มุมนี้ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้หนูไปโน่นละ ยังอยู่ยังอยู่เห็นอยู่นะ เห็นเนาะเห็นเนาะ
ครับพี่
ออกมาสองตัวอยู่
อ่า
สามตัวยังไม่ออกมา
อ่า ฮะ
มีลูกหมูกับเจ้าแม่หมูนะมาแม่ลูกมา
อะไรนะ อ๋ออ๋ออ๋อ
หนุน หัวมันคิดหนุนไหนข้างยังอยู่ไม่อยู่ใครตัวบ่อยอะไรคิดหนุนหนุนเลยนะ
นั่นนะนั่นนะตรงแสงไฟนั่นนะ ช้างอยู่ตรงนั้นนะนั่นนะเห็นไหมขยับอยู่ อยู่ในพุ่มไม้
กลุ่มช้างป่าแม่สร้อยนะครับ
เห็นอยู่ เห็นอยู่แม่หมูนะตัวนี้เห็นแม่หมู
มีแม่หมูกับพี่ไข่ออกมาก่อน
กับพี่ไข่ แม่หมูกับพี่ไข่เนาะไอ้ไข่เนาะ
แม่สร้อย พี่สาวลูกหมูยังไม่เห็นนะครับ
ยังไม่เห็นเนาะ
อีก3ตัวยังไม่เห็นออกมา
เห็นแต่แม่หมูเนี่ย เห็นอยู่นะครับ กินอยู่ กินอยู่กินอยู่ ไอ้ไข่นะครับนะ เห็นนะเห็นนะ ไอ้ไข่ ไข่เห็นแล้วไอ้ไข่ เจ้าไข่นะครับผมเนี่ยออกมาแล้ว แม่เขาออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ไอ้ไข่ก็ไม่สวย อ๋อแม่หมูแม่หมู เห็นเนาะเห็นเนาะ ช้างอยู่ข้างบนอยู่นะ หากินตามธรรมชาติเขาตามสบายอยู่เดินเข้าไปในนู่น ขึ้นป่ายางไปละ ขึ้นป่ายางไปละนู่น ไอ้ไข่ขึ้นไปละไข่ตัวเล็ก ตัวตึงเมืองชุมพร ขึ้นไปละ เป่าแล้วเป่าลมเป่าปากแล้ว เห็นนะครับทุกคนตูดช้าง เราก็พยายามมองอยู่นะรอบๆตอนนี้เห็นช้างสองตัวอยู่ครับ แม่หมูกับเจ้าไข่ครับผม